สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ อยู่กับช่อง YouTube เสียเอ้ย ไม่ใช่ อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัต Channel ครับ อ่า คลิปนี้ก็จะพาไปขี่ เอ่อ เอ้ย ไม่ใช่ไปขี่สิ พาไปนั่ง เจ้าหมาขาวกันหน่อย เดี๋ยวพาไปนั่งเจ้าหมาขาวกันครับ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย อึ๊บ เอา ให้ช่างเอี่ยวอ่ะ
ช่างเหี่ยวอยู่ที่พี
จุดที่ที ไป นี่ครับ อยู่กับน้องนนท์ครับ ไป มาดู ลีลาการขับรถหน่อย แรงไหม แรงวะ เออ วันนี้เตรียมเสื้อผ้ามานอนไหมนี่
เตรียมครับ
เตรียมอุปกรณ์นะครับ อันนี้คือสัมภาระ ในการภาคสนามครับ ผ้าเช็ดตัวตะกร้าเสื้อผ้า โอ้ โลชั่น นี่ครีมทา
อันนี้ที่เช็ดรถครับ
อ๋อ นี่ที่เช็ดรถบ่ โอ้ย นึกว่าครีมทา <laughs> ครีมทาผิว <laughs> ซื้อมาจากไหนนี่
พ่อเอามาให้ครับ
พ่อเอามาให้
น่าจะ เอฟ ซี ส่ง
เอฟ ซี ส่งมาให้ครับ ไม่ ส่งมาให้เจ้าม้าขาวโดยเฉพาะเลย ได้กี่เที่ยวแล้ว
ให้หกเจ็ดแปดเที่ยวครับ
เอาไม่ถึงสิบบ่ เย้ใช่ไหม
ไม่รู้แล้วครับไม่ได้นับ
ใช่หรอกวิ่งตั้งแต่เช้าแล้วนี่บ่
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้เก้าเที่ยวแล้ว
นี่เที่ยวที่
นี่เที่ยวที่สิบครับ ไม่วิ่งแต่เช้าหรอกมันจะวิ่งสายหน่อยครับเมื่อเช้า อันนี้เกียร์อะไรเนี่ย
เที่ยวสี่
อู้เกียร์สีแล้วไหม รอบได้ครับคันนี้รอบได้ อย่าลืม พี ที โอ เด้อ อย่าลืมปิดนะ เดี๋ยวแว่นตามันจะเสียเร็ว ปั๊มมันจะไม่มีแรง โอ้เอเย็นเจี๊ยบเลย อู้ ดูทางดีๆด้วย ระวังหลุม หลุมลึกๆนี่แนบหักเลย ร็อกกี้ในตำนานอยู่แล้วครับ นั่งสบายครับ นิ่มดีมากเลย หัวไม่มีโยกไม่มีอะไรเลย โอ้ ในตำนานจริงๆครับบอกแต่เขาบอกว่ารถในตำนานร็อกกี้ เดี๋ยวก็เก่งครับ ขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้ว ระยะทางก็อยู่ที่หนึ่งกิโลครับ วิ่งมาหน้างานในหมู่บ้าน วันหนึ่งนี่ไม่หลุดไม่หลุดยี่สิบเที่ยวแน่ครับ วันหนึ่ง ถือว่าพอวิ่งอยู่ครับ ทางวิ่งง่ายไม่หนืดครับ ในบ่อไม่หนืด ยังไม่ได้พาไปดูตอนเข้าไปเอากับไอ้ร้อยสี่สิบหนืดไหมเข้าไปเอากับร้อยสี่สิบอะ ไปเลยไปเลยไปเลยรถหนักไปเลย เดี๋ยวรถเบาเขาถอยให้ หนืดไหม
ไม่
ไม่หนืดบ่
สบาย
สบายน้องนนท์บอกว่าสบายครับ ดูลีลาทักษะการขับรถกันหน่อย ถือว่า เกิดมานี่มีวาสนาดีมากนะน้องนนท์นี่ อายุแค่นี้มีรถดั้มเป็นของตัวเองแล้วครับ สุดยอดเลย นู่น เอฟ ซี มายืนรอแล้ว อันนี้ก็เบียดซ้ายหน่อย เออเห็นไหมเนี่ย ไม่ต้องเบรกหรอกไปเลย เบียดซ้ายหน่อยเออ ขับรถพยายามอย่าเบรกบ่อย อย่าเหยียบคลัตช์บ่อย มันจะใช้ได้นาน แค่ผ่อนคันเร่งก็พอแล้วตรงไหนไม่ต้องเบรกก็ผ่อนคันเร่งเอา ถ้าเราขับเบรกขับเบรกผ้าเบรกมันก็จะหมดเร็ว นี่ถึงหมู่บ้านแล้วครับ ในหมู่บ้านเขาให้ขับเบาๆครับ วิ่งแรงไม่ได้ เดี๋ยวชาวบ้านด่า ทั้งฝุ่นทั้งเสียง แต่คันไหนเสียงไม่ลั่นก็ไม่เป็นไรครับคันไหนเสียงลั่นๆก็ ผ่อนคันเร่งหน่อยแล้วกัน <coughs> อู้ เกียร์อะไรเกียร์สามเหรอ เออ พอดีแล้วเกียร์สามมาเลย มองหาอะไร
ดูกระจกครับ
มองหาผู้สาวเหรอ อ้าว <laughs> ใส่เกียร์ผิด <laughs> นึกว่าขับรถมองหาแต่ผู้สาวอะเลาะและเลาะและเย่ <laughs> อย่าลืมนะอย่ามัวแต่มองผู้สาวนะ เดี๋ยวชนกันไม่รู้เรื่อง เอ๊ะไปจอดรอกันที่เทบ่ จอดรอไหม
รออยู่ข้างหลัง
อ๋อ แสดงว่าที่เท รถไถดันไม่ทัน ก็วันแรกก็อาจจะไม่คล่องเท่าไหร่เนาะเรื่องที่ตรงที่เท อาจจะมีตะกุกตะกักเข็กคุกคักคัก เอ๊ะ ล็อกกี้คันนี้เบรกดังเงียบๆอยู่ดิล่ะ โอ้จอดรอที่เทด้วยนี่ สมพ่อเลยไหม จอดรอก่อนจอดรอก่อน รถไถดันไม่ทันแน่นอนเลย <coughs> เดี๋ยวลงไปดูกันไป ดันไม่ทันบ่ จมเลย โอ้ จอดรอเป็นแถวเลย <coughs> โอ้มันเสียเวลาตรงนี้เองนี่ โอ้ นี่ อยู่ข้างในนี่ตั้งสองคัน เป็นยังไง มันติดขัดตรงไหน อ๋อหน่วยเสริมหน่วยเสริม เอาโอ้ เรียกหน่วยเสริมมาครับ ไป ดันไม่ทันครับต้องเรียกหน่วยเสริมมา โอ้ อันนี้อะไร โอ้ทำไมมันยาวแท้ ฮะ <laughs> จอดรอเลย มีที่เทที่อื่นไหมนี่ <coughs> เลยเลยเลย เมียนจะ
บ้านจ้าไอ้ได้ไอ้เต้จ้าน้องพี่รถ
เออ
เดี๋ยวที่ผมไปบ้านจึงรถ
หน่อย
หน้าที่เท
เต่าเลยไอ้เต่าเลยอ่ะ
ตรงนั้นจะมา
แยกกันเลยเนาะ เดี๋ยวพาไปเทอีกที่หนึ่งครับ ยี่สิบเที่ยว ไป เดี๋ยวให้ไปเทที่ที่อื่นครับ ตอนนี้มันจอดรอโอ้ ต่อตามกี่เลยนี่ มาพีรถ ต่อตามกี่มาพีรถ เนาะ พีรถ ต่อตามกันเลยในรถวิเจ็บเนาเจอแล้ว แต่มันอ้อยโตบูนคัน เนี่ยรำ นน ไปกลับรถมา เดี๋ยวพาไปเทตรงนู้น เดี๋ยวพาน้องนนท์ไปเทอีกที่หนึ่งครับ จอดรอครับตรงนี้ เสียเวลา พ้นไหมนี่พ้นไหมนี่ พ้นไหม เออพ้นอยู่พ้นอยู่ ไปเลยไปเลย มาดูว่าน้องนนท์จะถอยกลับรถได้ไหม รอบเดียว โอ้ผ่านผ่าน ฝีมืออยู่ ฝีมืออยู่ครับ ยาย อยู่ใดเด้
เอ้ยอันเงียบตังหัว
เฮ้ทำเมียนต่าง ไป เลยมาเลยมาเลยเอามานี่กลัว มาเลยมาเลยมาเลย น้องนนท์ไปเทตรงนี้อ่ะเขาเอายี่สิบเที่ยวอ่ะ ไป นะให้ไปสี่คันอ่ะคนละห้าเด้อ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ไปเลย นี่มันมีคันอื่นตามไปด้วยนะนี่เห็นรอยอยู่ มีคันอื่นตามไปอยู่ อึ๊บ ว้า ไปเลย สังเกตดูเห็นไหมรอยรถอ่ะ เออนี่เนี่ย การขับรถเราต้องสังเกตดูว่ารอยรถดำเลี้ยวไปทางไหน นู่นอยู่ข้างหน้า เข้าได้หรือเปล่า จอดรอเหมือนกันนั่นน่ะ เอ้า สายจวดก็มานี่นี่พี่เดช <laughs> เกน่าจะมาเจอจังหวะที่รถพวกนั้นกลับรถมาแล้วมาเห็นพอดี เห็นกันพวกนี้มาแกก็เลยตามมาครับ น่าจะมาเป็นห้าคันแล้วฝั่งนี้ เดี๋ยวผมลงไปดูที่เทก่อนครับ เอ๊ะ โอ้พอได้อยู่ โอ้มาหลายคันนี่นี่ฝั่งนี้นี่ เลยนับดูดิกี่คัน เจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคัน โอ้ได้หน้าดินสวยเลยนี่ โอ้ดินทรายกระเด้าครับ เลยเลยเลย เอ๊ รีบถอยมาจังเลยนี่ โอ้โหทางลง โอ้ เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ยไอ้นั่นก็จะถอยอันนี้ก็มุดหัวเข้าไปไหม <laughs> เสียวแทนดิ โอ้ยเนาะ ใจเย็นๆเด้ออย่าฟ้าวเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> เดี๋ยวมันสิตำกัน พี่เที่ยวเด้อไตร มาพี่ ตรงนี้ยี่สิบบ่ ตรงไหนอีก ฮะ ให้นอนติด เออ เลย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  จมแท้แหละ โอ้ เออ โอ้ โอ้แรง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 ร็อกกี้มีแต่คันแรงแรง เอา หยอดตรงกระป๋องเลย <coughs> โอ้ น้องนนท์ โอ้ซุ่มนี้มีแต่ร็อกกี้เลยพี่น้องเอ้ย มามามา ถอยมาถอยมา ถอยมา อีกพอพอพอ ยกเลย <coughs> หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดคัน มามาดูเจ้าม้าขาวกันหน่อย นี่ ไประวังจมด้วยน้องนนท์ เหยียบ โอ้เดินหน้าไหมเดินหน้าไหม โน่นโน่นโน่นเดินหน้าไหม เดินหน้าก่อนดิ โอ้ยเลียขาด เลียขาดแล้วน่ะนะ ขาดไม่เท่เลยตัวนี้นนท์ เหยียบมาเลยเหยียบมาเลย เหยียบ เฮ้ พอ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  ยกเลย เดี๋ยวมันจะติด มุมดอลเต ไปเสริม ดูรู้เลยว่าน้องนนท์เลียคราสครับ ไม่กล้าปล่อยจังหวะปล่อยยังไม่ได้ เอ้ย ลงดำทำไมลูก นนท์ <coughs> นนท์ ไม่ต้องลงดำหรอกเมื่อกี้หนูออกไปมันก็ได้เลย ไปเดินหน้าไป ไป เดี๋ยวไปที่ ที่บ่อกัน ไปเดี๋ยวรออยู่นี่แหละ ไปเลยเดี๋ยวนะรออยู่นี่ อย่าเลียคาร์ดเด้อเมื่อกี้เลียคาร์ดนั่นน่ะ เลียคาร์ดบ่อยๆแบบนี้ เดือนหนึ่ง ดีไม่ดีหมดเลยครับต้องเปลี่ยนคาร์ดเลย เอาเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ